ครับวันนี้จะทำอาหารเย็นนะครับมาสำหรับคนที่อ้วนนะครับมาคนที่จะลดน้ำหนักนะครับเห็นไหมฮะครับมา เห็นไหม อันถั่วสี่สีนะครับถั่วสี่สี อ่าแล้วก็มี อ่าลูกเดือยนะครับอ่าแล้วก็งาดำนะครับแล้วก็มีอัน เม็ดพุทราจีนเห็นไหมอันนี้ถั่วเหลืองเห็นไหม เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองนะครับ ถั่วแดงนะครับถั่วแดงเห็นไหมอ่าครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับอ่าก็เอาใส่ลงไปนะครับอย่างละนิดละหน่อยนะครับพอ ปริมาณที่มันนวดได้นะถั่วเขียวนะเห็นไหมถั่วเขียวนะครับ ถั่วดำนะฮะถั่วดำ ถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำนะครับเห็นไหมแล้วก็มี ลูกเดือยเห็นไหมอ่าก็ไป ซื้อมาเป็นซองเป็นซองเป็นซองมาแล้วก็มาผสมนะแล้วก็ปั่นนะครับมาปั่นนะครับเห็นไหม อันนี้ลูกเดือยเห็นไหมลูกเดือยลูกเดือยแล้วก็งานะครับมา จะมีงาดำเห็นไหมงาดำ งาดำนะก็ ก็อันไหนที่มันมีประโยชน์ก็ใส่ลงไปนะครับเห็นไหมแล้วก็ อ่าอันอันที่มันปรุงรสได้ก็มีพุทราจีนเห็นไหมมันจะทำให้อร่อยขึ้นนะครับแล้วก็ยังมี ประโยชน์ด้วยนะครับพุทราจีนเห็นไหมเห็นไหม ล้างนะครับอ่า ทำมาแล้วเรียบร้อยพุทราจีนแล้วก็หั่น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 ให้มันเล็กๆๆๆๆนะฮะล้างเรียบร้อยนะครับมาประมาณ ขนาดนี้เห็นไหมหนึ่งก๊อกเห็นไหมอ่า เสร็จแล้วก็เอามา ปั่นในไอ ไอไอ ไอหม้อปั่นของอ่าของประเทศจีนนะครับของจีนนะฮะ ที่เดี๋ยวนี้เมืองจีนเขาทำอะไรได้หมดนะครับ อันนี้ง่ายนะครับเห็นไหมอ่าก็ซื้อมาห้าร้อยกว่าบาทนะครับเห็นไหม ก็ซื้อมานานแล้วครับมาก็ใช้ได้นะครับมีง่ายนะครับมาของจีนเนี่ย ก็ใส่น้ำไปนะครับน้ำเห็นไหมน้ำ น้ำปกติแล้วถ้าถ้าเราจะใส่ไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยมันก็จะเยอะไปหน่อยนะให้ให้มันลดหน่อยลงหน่อยนะครับมา ก็ให้มันได้สองแก้วสอง อ่าใส่น้ำลงไปเห็นไหมอ่าง่ายนิดเดียวนะมั้ยอ่าอันนี้ก็ใส่นิดนึง อ่า ครับให้เหลือน้ำอยู่นิดนึงแล้วครับเห็นไหมอันนี้ให้ให้มันแค่นี้เห็นไหม ให้ให้เหลือน้ำนิดนึงอ่าก็มันก็ประมาณ เจ็ดร้อยซีซีก็แล้วกันนะครับเห็นไหมอ่าเจ็ดร้อยซีซีเห็นไหม ก็ใส่น้ำไปเรียบร้อยในโถแล้วนะครับมันก็ มันก็เอาเอาที่ปั่นเข้ามานะเห็นไหมอันที่ปั่นของเอ่อ เครื่องปั่นมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม <laughs> มันเอามาสวมอยู่ข้างบนนี่นะเห็นไหมอ่า เอาใส่เออโทษโทษโทษทีโทษทีโทษทีอ่า อ่ายังไม่ได้ใส่เกลือเห็นไหมเกลือปรุงรสนะครับถ้าใส่เกลือนี่มันจะ รสมันจะ เข้มข้นขึ้นนะครับน้ำตาลเราใครชอบก็ใส่นะครับผมเองผมไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับเห็นไหม ก็ปั่นอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่าก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือ ใส่เกลือนะครับเกลือ เกลือนิดหน่อยนะครับเท่านั้นนะครับอ่า อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปใส่นะครับหรือท่านชอบก็ใส่น้ำตาลได้นะครับเห็นไหมแล้วก็ปิดฝาเห็นไหม เอาที่ปั่นเข้าไปลงไปเรียบร้อยนะครับเห็นไหมอ่าก็ ใส่สายนะครับอ่าสายของอัน เห็นไหมสายสายที่จะเอาเข้าอันไฟฟ้านะครับเห็นไหม เสียบสายเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็มัน อ่าเห็นไหมแล้วก็เสียบไฟนะครับเสียบไฟ อ่าดังละดังปิ๊กนั่นนะดังปิ๊กเลยไหม ก็ ก็ไอ้กดปุ่มไอ้ตรงไอ้ที่มันเป็นไอ้ อ่าปั่นเต้าหู้นะครับเห็นไหมมันจะสำเร็จเลยนะครับไอ้ปั่นตรงกลางเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยปั่นปุ่มเดียวนี่แล้วก็มาแล้วก็ เนี่ยฮะ ก็ แค่นี้แล้วครับแล้วก็รอรอจนมัน อ่ามันจะเสร็จประมาณอีกสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีมันจะเสร็จนะครับมันจะทำให้เรียบร้อยแล้วครับมัน อ่ามันมันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเรียกนะครับมันก็จะร้องเพลงเรียกนะครับมันมันก็ เราก็เอามา เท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 กินได้เลยครับมาไม่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับเห็นไหม ง่ายดีนะครับเห็นไหมอ่าครับก็ท่านไปลองทำนะครับอ่า ก็ก็ไปหามานะครับหม้อปั่นแบบนี้นะครับอ่าเราเราไม่ต้องไปยุ่งยากแล้วนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้คือการวิธีการ กินถั่วสี่สีนะฮะอ่าถั่วสี่สีนะแต่ท่านท่านไม่มีแบบนี้ท่านก็เอาไปต้มนะครับอ่าเอาไปต้มมาผมก็ได้ เอาวิดีโอ แนะนำให้ไปหลายเที่ยวแล้วนะครับเห็นไหมเอาไปต้มนะครับเอาไปต้มนะครับ มันจะได้อ่า สารกาบ้าด้วยนะครับเห็นไหมอ่าตอนเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้นอนหลับเห็นไหม อ่าเห็นไหมทำงานแล้วอ่าขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่ามันก็จะทำงานไปเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยจนกว่า ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีมันก็จะเรียกนะครับเสร็จแล้วมันจะเรียกนะครับฮะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ